โรงเรียนอนุบาลนนทบุรีจัดการเรียนการสอนในระดับอนุบาลที่สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โรงเรียนอนุบาลนนทบุรีพิจารณาคัดเลือกหนังสือเรียนและแบบฝึกหัด สอดคล้องตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ในเรื่องการซื้อแบบเรียนแจกนักเรียนทุกคนให้ได้รับหนังสือเรียนใหม่ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้หนังสือที่มีคุณภาพ เหมาะสมกับราคา และสอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียน โดยคัดเลือกหนังสือเรียน แบบฝึกหัด จากองค์การค้าของสกสค ซึ่งจัดส่งหนังสือเรียนแบบฝึกหัดให้กับโรงเรียนอนุบาลนนทบุรี ด้วยความรวดเร็ว ถูกต้อง และครบถ้วน ท่านรัฐมนตรีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ได้มอบหมายให้ที่ปรึกษารัฐมนตรี ท่านดร.อุดม พรหมพันใจ ท่านดร.กิติภพ ภวณัฐกุลธร พร้อมด้วยท่านผู้อำนวยการสุภกิจ ดิษสุวรรณ ดร.ปานทัศน์ แสนวิเศษ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 1 ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจกับองค์การค้าของสกสค และโรงเรียนอนุบาลนนทบุรี ทำให้โรงเรียนอนุบาลนนทบุรีมีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษา 2567 ก่อนการเปิดภาคเรียน เป็นที่พึงพอใจของผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน